สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้ตอนนี้คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ จ๋ารับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จ๋าทิ้งเอาไว้ให้ และตอนนี้จ๋าเปิดรับดูดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ซึ่งจะเป็นดวงภาพรวมตลอดทั้งปี และเจาะลึกในเรื่องของการงานการเงินความรัก รวมถึงการบูชาหรือการ ทำบุญที่จะช่วยเสริมดวงของแต่ละบุคคลนะคะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในช่องของชุมชนนะคะ เรามาอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้กันนะคะ เก้าไม้เท้า คุณกับเขามีการบล็อกกัน มีการปิดกั้นใจ มีการปิดกั้นการติดต่อสื่อสารกันอยู่ อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่บล็อกคุณ หรืออาจจะเป็นตัวคุณที่บล็อกเขานะคะ แต่พลังงานขึ้นมาชัดเจนตั้งแต่ใบแรกว่ามันเป็นพลังงานของการปิดกั้นกันอยู่ ไม่ว่าจะปิดกั้นในรูปแบบใดก็ตามนะคะ แต่มันเป็นการปิดกั้นที่ยังแอบดูว่าคุณหรือเขาจะติดต่อมาไหม ถ้าหากเขาเป็นคนบล็อกคุณหรือปิดกั้นคุณ เขาก็ยังเฝ้ารอดูนะคะว่าคุณจะติดต่อเขาไปไหม หรือคุณจะหาวิธีอะไรทักทายเขาไปไหม ส่วนถ้าหากการบล็อกการปิดกั้นเกิดจากฝั่งของคุณ ตัวคุณเองก็ยังรอคอยว่าเมื่อไหร่เขาคนนี้จะมาปลดบล็อกหรือเมื่อไหร่เขาคนนี้จะติดต่อคุณมา มันเป็นการบล็อกการปิดกั้นที่แอบมีการรอคอยและเฝ้ารออยู่ตรงนั้นนะคะ Strength ในตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณแข็งมากๆ คุณไม่ได้อ่อนให้เขาเหมือนในอดีต คุณดูเข้มแข็ง คุณดูอยู่ได้ แล้วที่สำคัญในตอนนี้คุณดูมีเสน่ห์มากๆ เขาสัมผัสได้ว่ามีคนพยายามเข้ามาในชีวิตของคุณ มีคนพยายามอยากเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณ เพราะพลังงานของคุณในเวลาที่คุณนิ่ง ในเวลาที่คุณไม่ได้สนใจใครสิ่งนี้แหละค่ะ มันคือพลังงานที่ทำให้คุณดึงดูดให้คนเข้าหา ซึ่งเขาก็เคยถูกคุณดึงดูดเข้าไปในตอนที่คุณมีอารมณ์หรือสถานการณ์ชีวิตแบบนี้ เพราะปกติคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใครถ้าไม่จำเป็น และสิ่งที่คุณเป็นมันทำให้คนที่มองเห็นคุณหรือคนที่อยู่รอบตัวคุณรู้สึกว่านี่คือเสน่ห์ประจำตัวคุณ และในตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าคุณกำลังกลับไปเป็นคนคนนั้น คนที่เคยดึงดูดเขาเข้าไป และเขาก็รู้สึกว่ามันกำลังมีคนอีกหลายๆคนที่กำลังจะถูกคุณดึงดูดเข้าไป แล้วมันทำให้เขารู้สึก มีความแอบหึงแอบหวงและแอบมีความกังวลอยู่ในนั้นนะคะ แต่อีโก้ยิ่งในกรณีที่เขาบล็อกคุณก่อน มันยิ่งทำให้เขาไม่กล้าที่จะปลดบล็อก เพื่อที่จะเข้ามา พูดมาคุยกับคุณ เพราะความมีอีโก้ของเขาที่เขาทำก่อนนั่นเองนะคะ ราชาถือถ้วย ในหัวสมองเขาในตอนนี้เขาอยากมาแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อยากมาแสดงความรัก อยากมาแสดงออกว่าเขารักคุณ หรืออยากทำให้คนอื่นรู้ว่าเขาเป็นแฟนคุณ เพราะเหมือนที่บอกเขาคิดจริงๆนะคะ ว่าช่วงนี้เวลานี้ก็จะต้องมีคนอยากเข้ามาในชีวิตของคุณ ช่วงนี้จะต้องมีคนมาแอบจีบคุณ แต่เขายังไม่รู้ แต่เขาสัมผัสได้ว่ามันต้องมี มันเลยทำให้เขาอยากเข้ามาแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณ แต่จ๋ามองว่าพลังงานนี้มันน่าจะเป็นพลังงานของคนที่เขาบล็อกคุณ เพราะความที่เขาบล็อกแต่เขารอว่าเมื่อไหร่คุณจะทักเขาไป เมื่อไหร่คุณจะหาวิธีทักเขาไป ซึ่งมันยังมีช่องทางที่ คุณยังบล็อก เออ คุณยังทักเขาไปได้ เพราะมันเป็นแค่เก้าไม้ มันไม่ใช่สิบ ดังนั้นมันยังเหลือช่องทางที่เขามั่นใจว่าถ้าหากคุณจะทำคุณทำได้ แต่คุณเลือกไม่ทำ และพอเขาเห็นคุณมีเสน่ห์ มันยิ่งทำให้เขารู้สึกร้อน รู้สึกอึดอัด อยากเข้ามาเป็นเสี้ยนหนามของคนที่เข้ามาจีบคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ ไนท์ถือดาบ เขามีทั้งความโกรธ ความหงุดหงิด ความไม่พอใจ ความไม่สบายใจ เขาไม่ได้โกรธคุณนะคะ แต่จะเริ่มรู้สึกว่าเขากำลังเริ่มโกรธตัวเอง โกรธที่เขาใช้อารมณ์ในการบล็อกคุณ โกรธที่เขาไม่ยอมพูดคุยกับคุณดีๆในวันนั้น จนทำให้เรื่องทุกอย่างมันยากมาขนาดนี้ การจะให้ปลดบล็อกคุณตอนนี้มันก็เสียหน้า มันก็ยากสำหรับเขาเหลือเกิน ดังนั้นคนคนนี้เลยค่อนข้างรู้สึกหงุดหงิดกับตัวเอง รู้สึกโกรธตัวเอง ที่ทำให้เรื่องง่ายๆกลายเป็นเรื่องที่ยากขึ้น และจ๋ามองว่าเขาเริ่มที่จะอยู่นิ่งอีกต่อไปไม่ไหวแล้ว เร็วๆนี้เขาจะต้องปลดบล็อกหรือมี take action บางอย่างมาถึงตัวคุณอย่างแน่นอน เพราะพลังงานของไนท์ถือดาบมันไม่ มันไม่ช้าแน่นอนค่ะ อารมณ์เขามาเต็มแล้ว อารมณ์เขาพุ่งพล่านมากแล้วตอนนี้นะคะ สองเหรียญ ความรู้สึกอยากวนกลับมาในชีวิตของคุณขึ้นมาชัดเจนแล้วนะคะ เขารู้สึกแล้วว่าเขาจะไม่ปล่อยคุณไปแน่นอน เขาจะต้องกลับมาวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณ เขาจะต้องกลับมาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมาเหมือนเดิมให้ได้ คนคนนี้เขาคิดแล้วว่าเขาจะต้องกลับมาในชีวิตของคุณ และเนื่องจากเขาเป็นคนบล็อกคุณก่อน ดังนั้นเขาถึงจะใส่หน้ากากเข้ามายิ้มละลื่นเหมือนไม่ได้ทำอะไรผิด เขาจะทำเหมือนกับเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ที่ผ่านมามันเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดกัน แล้วเขาจะเลี่ยง ถึงการที่ ไม่ให้คุณพูดถึงเหตุผลที่เขาบล็อก เขาจะพยายามลืมไปเลยว่าเขาเคยบล็อกคุณ แล้วตีมึนเข้ามาพูดคุยกับคุณเหมือนเราไม่เคยทะเลาะกันเหมือนเรายังคุยกันอยู่ทุกวัน เพราะเขาจะไม่ยอมเสียคุณไปอย่างแน่นอน ขอให้คุณเตรียมรับมือกับการตีมึนของคนคนนี้ได้เลยนะคะ เก้าดาบบอกได้เลยนะคะว่าถ้าหากช่วงนี้คุณตกใจตื่นตอนดึกๆช่วงตีสองถึงตีห้าหรือตีหนึ่งถึงหกโมงเช้าถ้าหากคุณรู้สึกตกใจตื่นในช่วงเวลานี้ มันเป็นพลังงานของเขา พลังงานของเขาที่นอนไม่หลับ พลังงานของเขาที่คิดถึงคุณจนว้าวุ่นจนตัวเขาเองนอนไม่ได้ แล้วมันส่งผลมาถึงตัวคุณ พลังงานของคุณกับเขาเป็นพลังงานที่มีความเชื่อมโยงกันนะคะ เวลาที่คุณเครียด เวลาที่คุณร้องไห้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ เขาก็สัมผัสได้ว่าคุณกำลังเศร้า และพลังงานของเขาที่เวลาคิดถึงคุณมากๆ เวลาที่เครียดจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ มันก็ส่งผลกระทบมาถึงตัวคุณด้วย แล้วช่วงเวลานี้บอกได้เลยว่าคนคนนี้แทบจะไม่นอน แทบจะนอนไม่ได้ เพราะคิดถึงแต่เรื่องของคุณ คิดถึงแต่การที่กลัวว่าจะมีใครมาจีบคุณ แล้วบวกกับการที่เขาโกรธตัวเองอีก และ เขาอยากกลับมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณเต็มที่แล้ว ดังนั้นช่วงเวลานี้ความคิดถึงของเขามันหนักมากๆ ซึ่งมันอาจจะส่งผลกระทบมาถึงคุณได้ ดังนั้นถ้าหากช่วงนี้คุณตกใจตื่น ช่วงตีสองถึงตีห้าเป็นประจำก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ มันเป็นพลังงานของตัวเขาที่กระแทกมาถึงคุณ หกถ้วยมาแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ทนไม่ได้แล้วค่ะ นิ่งไม่ได้แล้ว เขากำลังจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง คนคนนี้จะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งในเร็วๆนี้ เขาไม่สามารถทนอยู่โดยที่ไม่มีคุณได้ คนที่บล็อกคุณไปก่อน คนที่หายไปจากชีวิตของคุณก่อน คนที่ ไม่ยอมรับความจริง คนที่ใช้อารมณ์ตัดสินทุกอย่าง ทนไม่ไหวแล้ว จะกลับมาในชีวิตของคุณแล้วนะคะ ในเร็วๆนี้ จะกลับมาแบบมึนๆ มาแบบ ไม่ได้ทำอะไรนะ ไม่ได้ทำอะไรผิด อย่าไปพูดถึงเรื่องเก่ามันเลย พูดถึงวันนี้กับพรุ่งนี้ดีกว่า จะเจอลักษณะนี้แน่นอนนะคะ เตรียมรับมือไว้ได้เลยค่ะ เก้าถ้วย และการกลับมาในครั้งนี้ เขาไม่ได้มีใครนะคะ บอกได้เลยว่าเขาไม่ได้มีใคร ถ้าหากคุณกับเขาเข้าใจผิดกันว่าเขาไปพัฒนาความสัมพันธ์กับคนอื่น หรือเขาคิดถึงคนเก่า หรือเขากำลังเริ่มต้นกับคนใหม่ ขอให้คุณรู้ไว้เลยนะคะว่าเขาคนนี้ไม่ได้มีใคร และในวันที่เขาติดต่อคุณกลับมา เขาก็เป็นคนโสดสถานะโสดโสดสนิทไม่ได้คุยไม่ได้พูดกับใคร เพราะจิตใจของเขา หมกมุ่นอยู่ที่คุณแค่คนเดียว และเขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้มากๆ เขาไม่มีเวลาคิดถึงใคร เพราะเขาคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับอยู่แล้วนะคะ สี่ถ้วย แต่เขาก็มีความกลัวนะคะ เขากลัวมากๆว่าวันที่เขาทักคุณมา วันที่เขาจะกลับมาจีบคุณ วันที่เขาจะกลับมามอบความรักให้กับคุณ เขากลัวคุณปฏิเสธ เพราะที่ผ่านมาคนคนนี้อาจจะทำวีรกรรมไว้กับคุณมากมาย อาจจะทำให้คุณเหนื่อยหน่ายเบื่อหน่ายกับความเป็นเขามามาก แต่ว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เขาทนไม่ได้กับการไม่มีคุณ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะทำท่าทียังไงกับเขา เขาจะไม่สนใจค่ะ จะมาแบบนี้เลยค่ะ ใส่หน้ากากยิ้มตลอด จะไม่มีอาการโกรธ จะไม่มีอาการไม่พอใจคุณ ไม่ว่าคุณจะต่อต้าน ไม่ว่าคุณจะเพิกเฉย ไม่ว่าคุณจะไม่สนใจ เขาจะแอบเก็บความใจเสีย แอบเก็บความหวั่นไหว แอบเก็บความกลัวไว้ข้างใน และจะยิ้มสู้กับคุณอย่างเดียว คนคนนี้เขายอมรับทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นนะคะ แต่เขาจะต้องกลับมา เขาคิดเพียงแค่นี้เท่านั้นเอง เจ็ดเหรียญ เขายังมองว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันยังสามารถไปต่อได้ เขาจะกลับมาดูแลรักษาความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ความรักที่เขาอาจจะเคยละเลย ความใส่ใจที่เขาอาจจะมีให้คุณน้อยลงในช่วงก่อนที่จะมีปัญหากัน แต่หลังจากนี้เขาจะกลับมาดูแลรักษามัน และทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันผลิดอกออกผลเป็นสิ่งที่สวยงามและสามารถเป็นอนาคตที่ทำให้คุณกับเขา มีความสุขร่วมกันได้ คนคนนี้มีความตั้งใจจริงที่จะกลับมาดูแลเยียวยาและรักษาจิตใจของคุณนะคะ หกเหรียญเขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณด้วยวิธีของเขา คนคนนี้เหมือนที่บอกค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำยังไงต่อต้านเขาแค่ไหนหรือเพิกเฉยเขาแค่ไหน เขาจะเก็บความกลัวความกังวลเอาไว้ แล้วเขาจะทำหน้ามึนยิ้มสู้ให้กับคุณ และจะขอโอกาส กลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ด้วยวิธีและรูปแบบในแบบของเขา อาจจะไม่ได้มีคำขออภัยขอโทษ หรืออาจจะไม่มีการขอกลับมาโดยตรง แต่เขาจะทำทุกอย่างที่เขารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่คุณชอบ อย่างเช่นอาจจะซื้อของที่คุณชอบมาให้ อาจจะหาของที่คุณต้องการมาให้ ซึ่งคุณอาจจะไม่ได้อยากได้แล้วก็ได้ในวันนี้ แต่เขาจำได้ เขาจะทำให้คุณระลึกถึงว่า อุ๊ย เขายังจำเรื่องคุณได้ เขามีโมเมนต์เกี่ยวกับคุณอยู่ในในหัวอยู่เสมอ คนคนนี้กำลังจะกลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งนะคะ หนึ่งดาบ การกลับมาอย่างชัดเจนและอย่างรวดเร็ว ภายในหนึ่งวันหนึ่งสัปดาห์แต่ไม่เกินหนึ่งเดือนนับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ คนคนนี้จะกลับมาในชีวิตของคุณ จะกลับเข้ามาทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันสามารถไปต่อได้ และกลับมาดีดังเดิม และจะกลับมาขอโอกาสคุณ จะกลับมารักคุณอีกครั้งหนึ่ง คนที่บล็อกคุณไปแล้ว คนที่ปิดกั้นคุณไปแล้ว คนที่เดินออกจากชีวิตของคุณไป กำลังจะเป็นฝ่ายกลับเข้ามาเพราะเขาทนไม่ได้กับชีวิตที่ไม่มีคุณ นี่คือพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร คนที่เกิดวันที่หนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด คนที่เกิดวันที่สี่ สิบสี่ ยี่สิบสี่ ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ น้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ และจะรบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ